ผมแบงค์นะครับ ไม่มีอะไรจะมากนะครับ วันนี้เราก็มาปลูกพริกไทยกันนะครับ เราอยากให้คนไทยมีพริกกินนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อื่นนะครับ พันธุ์ต่างประเทศ หรือว่าพันธุ์นอกที่ที่อื่นนิยมครับ สุดท้ายสู้คนไทยไม่ได้นะครับ คนไทยตัดบทเลยครับพริกไทย ไม่ใช่พริกสหรัฐครับ วันนี้เราก็จะมาดูต้นพันธุ์พริกไทยกันนะครับ เราก็จะคัดต้นพันธุ์มาสองต้นนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาให้ดูครับ ต้นไม้สองปีที่เราปลูกนะครับ เพื่อนๆนะครับ ลองทายสิว่า ต้นไม้ที่เราปลูกสองสองปีนะฮะ สูงขนาดไหน พันธุ์อะไรครับ รู้ชื่อกันไหมครับเพื่อนๆ ใครทายถูกเราจะให้พริกไทยห้าต้นนะฮะ พร้อมส่งครับ ไม่มีการเก็บเงินครับ เราให้ด้วยใจครับ เราก็จะมาสอนไม่ได้สอนนะฮะ เราก็จะมาดูวิธีการปลูกของผมนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ของผมไม่มีอะไรมากครับ นี่ครับดูครับ เราก็มีครับไม้ไผ่เหลาให้แหลมๆนะครับ ไม่ต้องลงทุนมากครับ ถ้าจะปลูกพริกไทยครับ ไม่ต้องจำเป็นจะต้องไปซื้อจอบซื้อเสียมนะฮะ เราไปป่าฮะ วันหนึ่งเราเดินเข้ามานะฮะ เราเจอไม้หนึ่งลำครับ เราก็ตัดสิฮะ จะรออะไร พอตัดมาครับ เราก็มาเหลาให้แหลมนะฮะพี่น้อง พริกไทยครับ ต้นไม้ที่นี่ดินที่นี่ครับ ไม่ต้องใช้จอบครับ เราไม่อยากจะโม้ครับ มือคุยยังได้เลยเนี่ย อย่าเขาด่าโม้มาก เราก็จะมาขุดนะครับ นี่ครับ ดินดีดีก็ดูเอาครับ ไม่โม้ เราจะขุดก็แค่ ให้พริกไทยเราลงได้นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปขุดลึกครับ จานเปียกบอกครับ เราก็ขุดๆนะครับ เราก็เอาพริกไทยมาตั้งนะครับ แล้วก็วางแนวนอนครับ อย่างที่เราปลูกต้นไม้กันนะ ที่ไร่คุณนะนะฮะ สอนปลูกครับ แต่เขาได้ปลูกหรือเปล่าไม่รู้ เราก็จะมาฉีกถุงกันนะครับ นี่ฉีก มันมันไม่ดีตรงที่พิตตี้ไม่มาถือกล้องให้ผมเนี่ยครับ เราก็จะฉีกนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็ฉีกนะครับ ฉีกมัน ฉีกมันเลย ค่อยๆนะครับ อย่าให้ตุ้มมันแตกนะฮะ อาจารย์เปียกบอก แล้วก็ฉีกครับ ฉีกมัน นี่ครับเพื่อนๆครับ ผมฉีกเสร็จแล้วครับ ส่วนมากนะครับ ผมไม่ค่อยได้ฉีกครับ เมียผมฉีกครับ เราก็จะมาปลูกกันนะครับ ดูวิธีนะครับ เราก็จะวางพริกไทย วางพริกไทยนะครับ แต่มันยากเกะกะถอนกันครับ ไม่มีเวลามาถอนนะฮะ ไปประชุมมาครับ เราก็จะวางแนวนอนนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องขุดลึกครับ เราก็ใช้ดินนะครับ โปรยโปรย ปิดครับ ปิดครับ ปิดหรือโปรยไม่รู้ฮะ ภาษาบ้านผมเรียกโปรย โปรยไม่โปรยก็ไม่รู้ฮะ แต่เคยเปมาก่อนครับ <laughs> หยอกหยอก เดี๋ยวมีเมียตีหัวแตกครับ เราก็จะมากบดินครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ห้ามใส่ปุ๋ย ถึงสามเดือนเราจะไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ดินของเรา แล้วเมื่อเช้านี้ครับ ผมไปตัดหญ้ามานะครับ มันรก เราก็เก็บหญ้ามานะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อฟางครับ อาจารย์เปียกบอก นี่ผมก็ลอกกันมานะฮะ เราก็ไปครับ ไปปิดครับ ไปปิดให้ดินมันชื้น นี่ครับ เราปิดเราคุมไว้นะครับ เพื่อทำให้ดินปลอดนะครับ แต่ห้ามเปียกมากนะครับ เดี๋ยวมันสำลักน้ำฮะ นี่ครับ เราก็จะจัดทรงให้มันดี เราก็จะหาเชือกครับ แต่เชือกเรา